สวัสดีจุงกะบัดแมวบองโอนกรุบกรุบเคนียงกันในบาทบอจะไงจะได้แมวโปนน้อยนี่ ต้มเปื่อยเออผ่านการต้มมาแล้วประมาณ ห้าพัน ปี <laughs> อี มาครับพี่น้อง อันดับแรกก่อนจะกินก็ต้องปรุงก่อนเด้อ ผมเป็นคนชอบปรุงก่อนกินอืม ต้มเนื้อเปื่อยครับวันนี้เอาเผ็ดๆเลยวันนี้เอาแบบจุๆไปเลย ต้มเองฝีมือเองครับผม น้ำปลาพอวันนี้ต้มไม่ได้ใส่เกลือครับนะอาศัยว่าเอามาปรุงโชว์เลยนี่มะนาวเลย น้ำเยอะๆแบบนี้อือหือ พี่น้องเอ้ยพันผู้ใดมาได้กินกับข่อยนี่อุ้ยสุดยอดเลยแม่บน มา เฮ้ย ขออนุญาตสดน้ำก่อน เออสนามมาก อือหือ ปกติกินมือครับวันนี้ขออนุญาตเป็นผู้ดีหนึ่งวัน <laughs> ฉลาม ผู้ดีสิเจ ผู้ดีติดดิน อืม เออ อ่ะแล้วก็ มีเรื่องราวบทความแบบในโปนก็ ไงนะไปเอา หน่วยหนังทวีชัยโปรดักชั่นแม่บนนะ เออบิ๊กทวีชัยบอกมาจำมัน ทวีชัยโปรดักชั่นแม่บนนี่เบอร์โทรก็เลยประธานนาที่เมนบอลเมนเตียน <coughs> จองบันหนังกลางแปลงบัตรโยโตสมโพธิในงานต่างๆนะงานขึ้นบ้านใหม่งานกอกระปอยงานเลิกเตียงงานวัดงานวางงานวิกงานวัดงานชุมชนงานส่วนรวมได้ก็แล้วแต่ ติดต่อนางทวีชัยบานเลยบัตรเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งหน่วยบุรีรัมย์ที่มาแรงเหมือนกันแมวบนนะ ก็ฝากผมด้วยบัตรนี่ บัตรเคยรวมงานเกิดนี่บัตรเอาหมดปีได้นี่หรือเด็กเสือเกิดนี่คือของจันของจันจันปลาสดบัตรนี่นี่มันเกลือเอารอเลย <laughs> นี่มันเกลือ ฝากผมด้วยบัตรไปบนชาวจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษท่านใดที่อยากได้หนังกลางแปลงแนะนำเลยนี่อีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งจอก็คือ ไงเนี่ยแนะนำเลยทวีชัยโปรดักชั่นนี่เอาละนะเอาเกิดแบบนี้ขอบคุณเอาสปอนเซอร์เราเอานะบัตรจาก เอ่อ หน่วยหนังทวีชัยโปรดักชั่นครับอ่ะโมเมโปนหกใบต่อสิ อืม อืม หรือเบะยื้อให้ โอ้ ฝากผมเนื้อบัตรเมียบุญ แต่ถ้ามันปรับติด เพื่อนาต้องการนั่ง อืม โอ้ โอ้ เบอร์โทรก็น้องเอานี่ให้เดี๋ยวมาเออเมื่อมัน เสิร์ชหาเลยแต่บ้านอย่าง YouTube ก็ไป อืม อันจริงมาสลาดิ ฮอตสลาฮอตแต่ตึกก็พอสัตว์บะดะได้นี่ <laughs> ตึกยังไงเลยดิ อืม อืม บายมาเออมาตึกแทน เต้ ชอบนะครับ จานเมน โอ้ อืม ก็ยังได้เยอะนะแม่ปุ่น ฝากวันนี้แบบ <coughs> หน่วยนางที่บ้านหน่วยที่ บิ๊กทวีชัย โปรดักชั่น จองบ้านชุดหน้า จอขนาดปนา ทักรัวบ้านเลย โอ้ สลังกันเนี่ยนี่ อันนี้ฮดตึกเม็ดไว้บัดยาวสลังกันไง อืม สุดยอดเลย อร่อยแบบนี้ ที่นี่ที่เดียว โอ้ มันโอ้ยเธอที่ไงล่ะ เธอที่ตอมึกไงนะ อืม อืม แบบนี้เปรี้ยเลย แบบนี้นี่โหต่อต่อเลย จังไง แต่ทำจือเมื่อ โอ้ย ไง อืม โอ้ มันจะเบรกเยอะอย่างจักตึกอย่าง อืม โอ้แมวปวดมือเนี่ย โอ้ อ่ะสุดท้ายนี้มาจีเดียเราก็ส่งฝากหน่วยงานหนังพร้อมบัตรนี่ ทวีชัยโปรดักชั่นเป็นอีกหนึ่งหน่วยในจังหวัดบุรีรัมย์ที่ กำลังมาแรงเหมือนกันผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเด้อนะครับนี่เบอร์โทรจดตรงนี้ได้บัตรนี่เบอร์โทรนี่ ศูนย์แปดสองเจ็ดห้าหกเจ็ด สอง เก้าสี่เอออ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันเนื้อไปบนอย่างไรก็สมเรียนรับจบแต่เพียงไปไหนไว้เจอกันในคลิปต่อไป อี พี ต่อไปสวัสดีครับผมบ๊ายบาย โอ้โห